ภาพช้าครับยกที่5นะครับ ก็โคกาวะนั้นเจอลูกหนักๆเยอะนะครับหลายหมัดครับทั้งซ้ายทั้งขวาในยกที่ผ่านมา ขอบคุณ พัดลมพลีเวลเครื่องใช้ไฟฟ้าพลีเวลบริษัทนิคอนไทยเซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัดเครื่องเสียงเชอร์แมนคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดอุปกรณ์กีฬามวยทุกชนิดสู่สากลแล้วบริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดโรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่โรงแรมหาดใหญ่ฮอลิเดย์และอาโมจิน
แม่มาถึงครึ่งทางแล้วต้องยอมรับเลยว่ายังอันตรายมากๆเลย วันนี้แม้กระทั่งดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับจากเจริญโภคภัณฑ์ยังเป็นห่วงเลยมาสอนอยู่ที่มุมเลยทั้งไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิด้วย
ก็ ผู้เป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักเลยนะครับสำหรับ พงศักดิ์เล็กพนมรุ้งเล็ก
วันนี้นะครับพงศักดิ์เล็กจะ
อันตรายต้องยอมรับว่าอันตรายมากๆเลยน้องบอล
ครับ กดดันมากครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีแชมเปี้ยนโลกสถาบันหลักเนี่ยเพียง1คนเท่านั้นเองนะครับ
คนเดียวเลย ฉะนั้นได้ดูของดีวันนี้ เพราะว่าที่เสียไปก็อย่างโอเลดงนะครับก็เสียไปแล้วขวัญไทยก็เสียไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าผ่านไฟนี้ไปได้นะครับในปลายปีพงศักดิ์เล็กก็เรียกว่าจะชกเป็นคู่เอกกับศึก4แชมเปี้ยนโลกนะครับซึ่งในรุ่น105ปอนด์เนี่ย จะเป็นวันเฮงชิงแชมป์โลกกับนักชกชาวญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีทางวันเฮงคมพยัคฆ์ พนมรุ้งเล็กแล้วก็พงศักดิ์เล็กนี่แหละครับ
สี่รุ่น
ตั้งแต่105 108 112 115
เริ่มจะเข้าทางเราแล้วนะครับตอนนี้เริ่มตั้งหลักแกรัวมาก็จริงแต่ว่าแกไม่ได้น้ำหนักนะครับนอกจากว่าโอ้ยซ้ายอีกทีหนึ่ง เน้นของเราต้องเน้นนะครับเน้นเป้าใหญ่เป็นหลักก่อน
ก็ดูว่าพงศักดิ์เล็กนั้นดูไม่ต่อยพร่ำเพรื่อนะครับ ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องออกหมัดโดยไม่มีเป้าหมาย
โอ้โหแฟ
เน้นทุกหมัดนะครับ
นเฮแฟนล้นหลามเลยนะครับที่หาดใหญ่วันนี้ล้นหลามจริงๆเลย วันนี้ต้องยอมรับว่าดูทั้งหมดนะครับที่ถ่ายทอดทางช่องเจ็ดสีเนี่ยไม่ต่ำกว่า30 ล้านคนนะครับวันนี้
นอกจาก แฟนมวยแฟนกีฬาในเมืองไทยแล้วประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราเช่นเมียนมากัมพูชาลาวก็ชมอยู่ด้วยนะครับ
ก็ ผลการชกคู่นี้นะครับก็เป็นที่สนใจของประเทศเม็กซิโกเช่นเดียวกันครับเพราะว่ารองแชมเปี้ยนโลกอันดับหนึ่งก็คือ ผู้ท้าชิงคนต่อไปของพงศักดิ์เล็กแล้วครับก็สนใจใจจดใจจ่อเหลือเกินสำหรับผลการชกในคู่นี้นะครับ
เอ็ดการ์โซซา
ครับ
เป็นชาวเม็กซิกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นคู่ชกที่ อันตรายอีกคนหนึ่งจากเม็กซิกัน
โอ้โห ดูไม่น่าทนนะครับแต่ว่าเขาใช้ได้เลย ทนใช้ได้แล้วเร็วด้วยแต่ไม่หนักหมดยก